เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่า มีอำนาจ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางท่านรองสุรเชษฐ์ได้กลับไปตรงนี้ มันจะเพิ่มภาระความหนักอึ้งไปในตัวท่านมากขึ้นไหม
ไม่ฮะเราก็ทำหน้าที่ของเราปกตินะไม่มีอะไร
ท่านไม่ได้ใจดีสู้เสือใช่ไหม
ไม่มี ต้องบอกว่า ไม่ได้ผมผ่านชีวิตมาเยอะนะครับไอ้เรื่องนี้เรื่องจิ๊บจ้อยนะครับไม่งั้นไม่กล้าที่จะไป ต่อกรด้วยนะก็บอกว่า อันนี้มันแค่ผิวๆ
เมื่อวานที่ท่านไม่ได้ไปศาลท่านมี
เราว่าเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราไปครั้งที่สอง เราให้ทนายไปเรื่องก่อนนะครับเพราะผมดูแล้วมันไม่มีอะไร เอาแล้วใช่ไหมสนใจมากกว่านะเนี่ย มามีอะไรไหม
เบื้องต้นวันนี้เนี่ยท่านรองสุรเชษฐ์บอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกเยอะกลัวว่าจะเพิ่มคดีให้กับท่านไหมคะ ที่จะฟ้องร้อง
ก็บอกว่าตั้งไว้เป็นร้อยนี่ยังน้อยอยู่นะ ถ้าในหัวเขาจะให้เท่าไหร่ก็ช่างมัน
ไม่กังวล
นะ ในหัวเขาจัดให้เยอะไม่ต้องกลัว
พร้อมสู้ทุกคดี
<laughs> ไม่ต้องสู้เราเชื่อมั่นในกระบวนยุติธรรมเพราะว่าเราอยู่เราก็เชื่อว่าศาลยุติธรรมก็ให้ความเป็นธรรมเราเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่ต้องไปกลัวนะครับเราอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง แล้วทุกคนก็ถ้าอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องเนี่ยก็ต้องไม่ต้องไปยอมกับพวกไอ้ อะไรเขาเรียก สิ่งที่มันไม่ชอบธรรมนะครับ
อยากฝากอะไรถึงท่านบิ๊กโจ๊กไหมคะ
ก็ขอผมว่าคนเราลูกผู้ชายอะนะครับเราเป็นตำรวจเรามีอุดมการณ์จบมาจากโรงเรียนนายร้อยด้วยกัน นะครับ วันหนึ่งถ้ามันไม่สง่างาม ถ้า มันไม่สามารถเดินต่อได้การชำระบาปด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับคุณจะไปทำยังไงก็ได้นะครับถ้าคุณยังเป็นผู้รักษากฎหมายแต่คุณยังไปทำความผิดอย่างนี้ แล้วสังคมต่อไปมันจะอยู่ได้ยังไง นะครับองค์กรตำรวจเรา นะครับก็ เราสร้างกันมามันก็อาจจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆแต่เชื่อไหมเวลา4 เดือน 5 เดือนที่ผ่านมา ตำรวจมีความสุขในการทำงานเพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะว่าไม่มี คนที่ จ้องมา หักฐานหรือทำลายกันนะครับก็ทำงานโดยอิสระเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบนะครับถ้าเราผิดเราก็ยอมรับไป นะครับจะลาออกหรืออะไรก็ว่าไปนะครับอยู่ทำไมนะครับ เสียสถาบันโรงเรียนนายร้อยหมด
ช่วงที่บอกว่าช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาคือช่วงที่บิ๊กโจ๊กไม่อยู่ใช่ไหมครับที่มีความสุข
ก็ผมว่างั้นเนี่ยนะครับผมยังมีความคิดว่างั้นเพราะผมก็ยังทำงานแบบมีความสุขอ่ะเพราะว่าดูแล้ว มันไม่มีมารอยู่อะนะ